สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถหกล้อบรรทุก 120 แรงนะครับผม กระบะยาว 4 เมตร 30 นะครับ คันนี้รถสวยสภาพดี โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสง ข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ออกง่ายจัดง่ายอนุมัติเร็วนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ออกรถคันแรกก็ออกแบบง่ายๆนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 090-858-8220 นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
เต็นท์ณรงค์ซื้อขายรถมือสองชื่อเสียงดังก้องไปทั่วเมืองไทย มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่ ความซื่อตรงเป็นหัวใจของงานเรายึดหลักการนั้น ดำเนินก้าวไป ลูกค้าต่างก็ถูกใจ ที่เราจัดให้ได้แต่รถดีๆ
คุณณรงค์เป็นผู้จัดการร่วมบริหารกับคุณบิวเต็มที่
พร้อมทีมงานทีมช่างฝ่ายขายสร้างงานมากมายผลงานออกมาดี ซื้อรถกับเราปัญหาไม่มีร่ำรวยมั่งมีด้วยกันทุกคน บุรีรัมย์รุ่งเรืองลือไกลอำเภอพุทไธสงนั้นก็ใช่เมืองมิ่งเมืองคน คือที่อยู่เต็นท์รถณรงค์ไปอำเภอพุทไธสงหาง่ายไม่สับสน เป็นดินแดนเมืองของพระเจ้าใหญ่ผู้คนหลั่งไหลไปไหว้ไปบน เต็นท์ณรงค์ซื้อขายรถมือสองจดทะเบียนถูกต้องหายห่วงอย่ากังวล เชิญเข้าไปดูอยู่ในเว็บไซต์ข้อมูลทั่วไปหาง่ายไม่สับสน รถทุกคันจัดง่ายโอนง่าย
ทำงานฉับไว
ไม่มีเล่ห์กล ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนขอให้รวยอย่าได้จนโชคดีมีเงินทอง